ก็ได้ผ่อนนายทุนอีกต่อหนึ่งครับ
อ๋อไม่ใช่ชาวบ้านคือผู้ใหญ่บ้าน
ผู้ใหญ่บ้าน
ถ้าพูดเร็ว ผู้ใหญ่บ้าน เมื่อก่อนยังไม่เป็น
ครับ
ก็อยากเป็นก็เอาที่แปลงใหญ่เนี่ยมาแบ่งให้ชาวบ้านซื้อเพื่อโอนย้ายชาวบ้านมาอยู่ในที่เขา
ครับ
แต่ทีนี้ยังจ่ายเงินไม่หมด ไม่ครบ
จ่ายครบหมดแล้ว
จ่ายครบหมด
จ่ายครบหมดแล้ว
ค่ะ
แล้วเขาก็เอาไปขายต่ออีก
เอาไปจำนอง
ผู้ใหญ่บ้านเอาไปจำนองต่อ
ค่ะโดยชาวบ้านไม่รู้เรื่อง
โอเค มันยังไม่ได้แบ่งแยกโฉนด
ไม่ค่ะยังไม่ได้แบ่ง
ยังอยู่รวม
ตอนนั้นยังไม่ได้แบ่ง
ตอนนั้นยังไม่ได้แบ่ง
ตอนนี้ก็ยังไม่แบ่ง
ตอนนี้ก็ยังไม่แบ่งเหมือนกัน
ยังไม่ได้แบ่งก็ยังไม่ได้โอน
ยังไม่ได้แบ่งยังไม่ได้โอน
ไปอยู่ตั้งแต่ไม่มีโฉนดต้องบอกอย่างนี้
แต่นี้ออกโฉนดได้แล้ว
ครับ
ออกได้แล้วใช่ไหมแปลงใหญ่อะ
ใช่ครับออกโฉนดได้แล้ว
เมื่อก่อนเป็นที่ที่ยังไม่มีเอกสารสิทธิ์ แต่มีสิทธิ์ที่จะออก ผู้ใหญ่บ้านก็ออกเป็นชื่อผู้ใหญ่บ้านคนเดียว
ครับ
แต่ก็ไม่นึกถึงเราเลยก็แอบไป ขายก็อาจจะจนขึ้นมาเนาะชอบเล่นการพนันได้เปล่าผู้ใหญ่บ้านนะ
ไม่รู้เหมือนกันค่ะเพราะว่าเล่นหรือไม่เล่น
มันอาจจะเล่นก็ได้อย่างนั้นนะ
มันจะไม่ได้ติดตามเขา
หมดเร็ว ใช่ไหม โอเค ท่านเลขา รับเรื่องมาแล้ว ได้ ฟังแล้วประเด็นมันน่าทำยังไงต่อ
ก็ในเวลานี้เนี่ยในเรื่องของจำนวนคนยังไม่ได้เข้าเงื่อนไขในเป็นคดีพิเศษแต่ว่าผมให้ทางยุติธรรมจังหวัดอุบล แล้วก็ในส่วนกลางเวลานี้รับเรื่องและสอบปากคำในแต่ละส่วนเพราะว่ามันต้องแยกกันตรงที่ว่าแต่ละคนมีเรื่องที่ไม่เหมือนกันเพราะบางคนถูกที่ดินหลอกแล้วขายไปแล้วแล้วก็ยังมี คนเสื้อขาวเนี่ยก็คือช่วยเหลือชาวบ้านด้วยการ ไปซื้อที่กลับคืนมาแต่ปรากฏว่าไอ้ตอนที่ให้เงินเข้าไปแล้วเนี่ยไอ้ที่ตรงนี้เนี่ยมันถูก มันทำไม่ได้เอาไปจำนองแล้ว ก็เหมือนโดนหลอกอีกชั้นหนึ่งเท่ากับโดนหลอกสองชั้น ดังนั้นเรื่องนี้เนี่ยถ้าเราจะคู่ขนานกันไปก็คือว่า ให้แจ้งความร้องทุกข์กับคนที่เกี่ยวข้องเรื่องนี้เป็นเรื่องของการฉ้อโกงประชาชน ก่อนสำหรับคนกลุ่มนี้นะครับแล้วก็เรื่องของการไกล่เกลี่ยที่ทางกระทรวงจะเข้าไปช่วยดูให้ก็คือเชิญทั้งสองฝ่ายมาเพื่อไกล่เกลี่ยอย่างน้อยที่สุดก็คือทั้งเรื่องเงิน แล้วก็ที่ของชาวบ้านที่วันนี้เนี่ย ถูกเอาไปจำนองเอาไว้กับ
เอาเป็นว่า ตัวผู้ใหญ่บ้านชื่ออะไรนามสกุลอะไรเบอร์โทรศัพท์อะไร แล้วคนที่
คือปัญหาเนี่ยก็คือว่าทาง สถานีตำรวจเขาก็ไม่รับแจ้งความนะครับเขาจะปัดเป็นคดีแพ่ง
ชาวบ้านเคยไปร้องเรียนไปปรึกษาตำรวจมานานมาก
ไม่เป็นไรครับเรื่องนี้ไม่แพ่งหรอกครับผมฟังดูแล้วมันไม่แพ่งหรอก
ตอนนี้ทางโรงพักก็รอยุติธรรมจังหวัดว่าจะดำเนินการแนะแนวไปทางไหน ยุติธรรมจังหวัดก็รอตำรวจตำรวจก็รอยุติธรรมจังหวัด
ไม่เป็นไรครับ
สอบไปสอบมาอยู่เนี่ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่
สภ.อะไรนะครับ สว่าง
สว่างวีระวงศ์
ใช่ไหมครับ
คือเรื่องนี้ความ กระบวนการในการทำตรงนี้มันค่อนข้างจะเป็นการปกปิดข้อเท็จจริงที่ควรบอกให้แจ้งก็คือว่าตัวเองรู้อยู่แล้วว่าขายที่ตรงนี้ไปแต่ตัวเองกลับเอาที่ตรงนี้ไปจำนองต่อเนี่ยหรือนำไปขายต่อเนี่ยมันก็เป็นเรื่องข้อฉ้อโกงประชาชนแน่นอนและประชาชนเวลานี้เนี่ยมีมากกว่า5รายขึ้นไปมันก็เป็นการข้อฉ้อโกงประชาชนอีกเช่นเดียวกันแต่จะมีกระบวนการกี่คน
แล้วมีทนายไหนช่วยอ่ะ
ก็เดี๋ยวเราจะใช้ของกระทรวงในกองทุนยุติธรรมครับ
พอดีมีทนายอยู่คนรอผมข้างบนเนี่ย
ครับใช้ของกองทุนยุติธรรม
ลองตามดูมาฟังดิ
คืออยู่ที่จังหวัดเขาก็แนะนำทนายให้แต่เพียงแต่ชาวบ้านเนี่ยไม่สะดวกมาคือบางคนก็ลุกไม่ได้เดินไม่ได้บางคนก็ไม่มีเงิน ก็ต้องจะสอบจะเลยต้องไปหาชาวบ้าน
ตามทนาย
จะให้ชาวบ้านมาหา
ให้ผมดิ
มันทำยากครับทำได้ยากจะให้ชาวบ้านมาสอบแล้วเขาก็เคยเรียกตามยุติธรรมศูนย์ดำรงธรรมของอำเภอน่ะเรียกคู่กรณีมาแล้วแต่เขาปฏิเสธอย่างเดียวครับ เขาบอกว่าอยากได้ไปฟ้องร้องเขาพยายามโยนให้เป็นคดีแพ่งแต่การฟ้องร้องคดีแพ่งเนี่ยขั้นตอนและเวลาเนี่ยชาวบ้านอย่างตาสีตาสารเนี่ยจะตอนเนี้ย ไม่ถ้าเกิดจบคดีอาจจะไม่มีชีวิตอยู่เลยก็ได้เพราะรุ่นพ่อรุ่นแม่เขาตายไปหมดแล้ว นะตายไปหลายคนแล้วนะตอนนี้เป็นรุ่นลูกนะฮะ คือเขาต่อสู้มาตลอดใครถามมาตลอด
เวลาตำรวจเขาเชิญไปเนี่ยมันเชิญไปทีละราย
ครับ
พอสอบปากคำมันกลายเป็นคดีแพ่งเพราะมันเป็นเรื่องการจำนำจำนอง ถูกไหมครับแต่ถ้าเป็นการสอบแบบภาพรวมที่เห็นอยู่ว่าที่ดินทั้งแปลงแล้วแจ้งเงื่อนไขว่าจะแบ่งแยกที่ดินโดยให้มี ผู้เสียหายเนี่ยมาซื้อเป็นแปลงแต่ปรากฏข้อเท็จจริงก็คือมันไม่ได้เป็นไปอย่างนั้นเนี่ยมันก็เข้าเงื่อนไขของการเป็นคดีฉ้อโกง อยู่แล้วแล้วพอเป็นฉ้อโกง หลายคนมันก็เข้าเงื่อนไขของการเป็นฉ้อโกงประชาชนแน่นอนเรื่องนี้เนี่ยอย่างที่ผมบอกว่ามันก็อาจจะขาดเรื่องของคนที่รู้เรื่องกฎหมายแล้วไปแนะนำดังนั้นก็เดี๋ยวจะให้ยุติธรรมจังหวัดเนี่ยที่ผมบอกไปแล้วเมื่อเช้าเนี่ยเดี๋ยวประสานให้ แล้วก็จะไปอธิบายความให้เขาเข้าใจก่อนในภาพใหญ่ที่ให้เห็นเพราะฉะนั้นเราต้องร้องทุกข์เป็นกลุ่มไม่ได้ร้องทุกข์แค่คนเดียว
ถ้ายุติธรรมจังหวัด พูดเหมือนท่านเลขาผมจะไม่ขึ้นมาถึงชาวบ้านที่มาถึงผม
ครับ
เพราะเมื่อเช้าก่อนที่ผมมาเนี่ยยุติธรรมจังหวัดเนี่ยแจ้งให้ผมแม่ราตรีเนี่ยที่มีหมายศาลที่ว่าผ่อนชำระจากศาลนะที่เขาฟ้องขับไล่ที่เขาไม่พอใจเราฟ้องขับไล่เพราะเขารู้ว่าชาวบ้านไม่มีเอกสารสิทธิ์ไม่มีสัญญาเขาไม่พอใจก็ฟ้องขับไล่ตอนนี้เขาก็เปลี่ยนฟ้องขับไล่อยู่แล้วนะ ถ้า เมื่อเช้าผมไปที่ดินก็ ผมแค่ว่าแนะนำว่าถ้าเกิดเขาซื้อตั้งปี16ออกโฉนดเมื่อไหร่ ออกโดยยังไงออกโดยชอบ
มันก็มีหลักฐานการโอนมันก็มีหลักฐานบางอย่างที่เขาเซ็นรับเงินไปแล้ว
ใช่ครับแล้วก็
มันไม่ใช่ไม่มี
การเขาเอาไปจำนองกับนายทุนเนี่ย การจดจำนองที่ดินน่ะ มันก็ต้องมีขั้นตอนและระเบียบ
เลขามานั่ง
การจะหลอก
นะครับเลขามานั่งนี่เอาคุยกันสองคนไม่ได้เรื่องแล้ว เลขานั่งนี่เอา นั่งนี่แหละเลขานั่งรถ ขอฟังบ้าง
ครับ
คือที่ไม่อยากให้พูดหลายคนอ่ะเพราะประเด็นมันแตก คือเราจะได้สรุปว่าจะทำยังไงต่อ นะซึ่งผมก็มี เป้าหมายแล้วแล้วก็เราฟังเอาเลขาสรุปที่ได้ข้อมูลแล้วใช่ไหมจะทำยังไงต่อได้
ครับสรุปได้ข้อมูลจากที่สอบแล้วนะครับมันเข้าเงื่อนไขการในการฉ้อโกงประชาชนอยู่แล้วจึงแนะนำว่าจะต้องร้องทุกข์กล่าวโทษแต่ว่ากระทรวงเราเนี่ยจะดำเนินการได้ก็ต่อเมื่อมีการ มาร้องทุกข์ไว้ที่กระทรวงยุติธรรมเราจะได้ดำเนินการตรงนี้ให้แล้วก็ในส่วนที่ยุติธรรมจังหวัดที่อุบลราชธานีวันนี้ผมก็ให้ผอ.ปรินเนี่ย ประสานแล้วนะครับแล้วก็ให้ทางกองทุนยุติธรรมช่วยเหลือเรื่องของทนายความ ที่จะต้องพาไปร้องทุกข์ตามข้อเท็จจริงที่ปรากฏ นะครับดังนั้นเรื่องนี้เนี่ย มันไม่ใช่เรื่องคดีแพ่งมันเป็นคดีอาญานะครับแล้วก็ ต้องบอกว่าขั้นตอนมันก็จะมีตรงนี้กับอีกประเด็นหนึ่งก็คือว่าต้องเอาคนที่เกี่ยวข้องในเวลานี้เนี่ยมาไกล่เกลี่ยถ้าเกิดเขายอมไกล่เกลี่ยได้ก็จะเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนพี่น้องประชาชนได้เช่นเดียวกัน ดังนั้นก็จะเอา ให้ทางยุติธรรมจังหวัดเนี่ยไปเชิญตัวมานะครับเพื่อที่จะมาไกล่เกลี่ยมันมี2ประเด็นครับ
คือผมฟังดูแล้ว หนึ่ง ให้ DSI รับเรื่อง ไว้ก่อน
เป็นเลขสืบสวนได้ครับ
รับเรื่องไว้ก่อน แต่ผมดูแล้วทนาย ลากเก้าอี้มานั่งด้วยกัน ให้DSI รับเรื่องไว้ก่อน แต่ผมดูแล้วตามเนื้อผ้าเนี่ย ปริมาณความเสียหาย กับปริมาณคน ซึ่ง DSI จะทำเรื่องนี้ไม่ได้ แต่จะผูกเรื่องให้ เพื่อไปหาตัวตนของคนที่จะ ช่วยเรา โดยจะทำเรื่อง ให้ เขาเห็นว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นนั้นเป็นคดีอาญา นะที่จะผูกแล้วจะทำให้เพราะว่า ถ้าเราฟังในข้อกฎหมายทั้งหมดแล้วชาวบ้านฟังไม่เข้าใจ ฟังผมเนี่ยง่ายๆ นะรับเรื่องให้ เดี๋ยวจะไป เอาข้อมูลทั้งหมด จะเรียกผู้ใหญ่บ้านมาสอบ แล้วมีใครอีกคนนะที่เอาที่ไป
หลาน
ลูกชายนายศรีจันทร์ ที่อดีตผู้ใหญ่บ้าน ที่เป็นตอนนี้เป็น
ไอ้คนที่เอาที่มาเดิมคือนายศรีจันทร์ใช่ไหมแล้วก็ทำตัวหาเสียงโดยเอาที่มาขายผ่อนขายเชื่อ แล้วเขาก็ได้เป็นผู้ใหญ่บ้านหลังจากนี้เขาก็เสียแล้วมันก็เสียแล้วเขาเอาที่ขาย แล้วลูกชายนายศรีจันทร์ชื่อนายอะไรอะ
ในประสิทธิ์ก็จะเป็นผู้ใหญ่บ้านต่อจากพ่อเขา
เดี๋ยวจะให้ผอ.ศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์แล้วก็อะไรนะตำแหน่งท่าน
รองอธิบดี
รองอธิบดี
ไม่ผอ.ตำแหน่ง
ผอ.หนี้นอกระบบครับป้องกันปราบปรามหนี้นอกระบบและอำนวยความเป็นธรรมร่วมในทำการแสวงหาข้อเท็จจริงด้วย
แล้วจะแสวงหาข้อเท็จจริงทั้งหมดอันนี้ ถ้าได้ออกมาแล้วเป็นเรื่องที่เราทำได้จะทำให้เลย แต่ทำไม่ได้เราก็จะบอกว่า ตำรวจคุณต้องทำนะเพราะว่ามันเป็นคดีอาญา แต่นี่ที่ผมตอบได้แค่นี้ก่อนและจะทำให้โดยเร็ว ใช้เวลาประมาณเท่าไหร่
ก็ต้องเดี๋ยวจะนัดทีมลงพื้นที่แล้วก็จะไป ลงไปเองดูไม่เรียกมาลงไป
แล้วลงไปหาเอง
ใช่ครับ
หาเองนะ ก็อาจจะเสียเวลาที่อื่นไปเยอะแล้วก็เสียเวลาตรงนี้เพิ่มอีกนิดนึงแต่จะได้ความชัดเจนเพราะผม ต้องการความชัดเจน และทำให้มันชัดเจนให้ท่านจะได้ไม่ต้องเสียเวลาไปนู่นไปนี่ไปนั่นปวดหัวผมเป็นชาวบ้านผมรู้ นะอ้าวคนอื่นจะมีอะไรเติมไหม
คุณยายมีอะไรพูดไหม
ก็เหมือนอมรชัยพูดนั่นแหละค่ะ ก็เหมือนอมรชัยพูดนั่นเหมือนอายามรชัยพูด
เหมือนกันที่ไม่เหมือนกันที่มีความคิดเป็นอื่นเดี๋ยวจะบอกว่า
ก็อยากได้มีสิทธิ์
ไอตอนนำเสนอผมให้สองคนพูดจะได้ไม่แตกประเด็น แต่จะมีประเด็นอื่นเพิ่มอีกไหมไม่มีก็ตกลงกันตามนี้ ท่านรองอธิบดี วิษณุ ฉิมตระกูล จะลงไปพื้นที่ แต่ก่อนลงพื้นที่จะเรียกสองคนนี้มาให้ปากคำก่อน อดีตผู้ใหญ่บ้านชื่อนายอะไร
นายศรีจันทร์
นายศรีจันทร์
แล้วก็นายประสิทธิ์ทั้งพ่อทั้งลูก
ทั้งพ่อทั้งลูก
พอพ่อหมดวาระแล้วก็ให้ลูกเป็นแทน แล้วตอนนี้ลูกชายก็เป็นรองนายกอบตที่เราไปร้องเรียนแล้วเขาบอกว่าเป็นเลขาอบต
เป็นเลขา
แล้วเราไปร้องเรียนแล้วเขาบอกว่าเป็นเรื่องส่วนตัวไม่ใช่เรื่องส่วนรวมของเขา
ยิ่งมีตำแหน่งเขายิ่งต้องรีบวิ่งมาเคลียร์ไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะถูกปลดออกจากตำแหน่งถ้าหากว่าผิด
เพราะว่าเขาสนิทกับทางอำเภอด้วย
ไม่เป็นไรอะนายอำเภอก็จะถูกทำโทษด้วย
เพราะว่าปลัดรับเรื่องแล้วก็ พอปลัดรับเรื่องแล้วพอถามนายอำเภอนายอำเภอไม่รู้เรื่อง วันนั้น
อ๋ออย่างนั้นบางที
ก็เลยล่าช้ามากเลยครับ
อย่างนี้เราก็ต้องตามไปที่อำเภอแล้วเวลาเราเรื่องไปแจ้งความหรือดำเนินคดีเราให้มีสำเนาถือไว้ แล้วถ่ายเอกสารไว้ อย่าให้ของเราหาย
ผมพาชาวบ้านไปตั้งแต่โรงพักไปอำเภอแล้วจนไปจังหวัด
ต้องรีบทำนะเพื่อความปลอดภัยของ คนที่
อยากจะได้กรอบเวลาที่ชัดเจนนิดนึงนะครับว่า เพราะว่าประชาชนเขาเดือดร้อนจริง
ตอนนี้ก็โดนขู่ครับโดนเจ้าของที่ขู่เพราะลูกเขาเป็นทนายความ
เอาเป็นสัปดาห์แล้วกันสัปดาห์นี้จะเรียกไอ้สองคนนี้มา
ผู้ใหญ่
กับลูกชาย
ครับนายศรีจันทร์นายประสิทธิ์ครับ
ครับ
แล้วในสัปดาห์หน้าจะลงไปพื้นที่ ไปพบกันที่ไหน
ครับก็ สว่างวีระวงศ์ใช่ไหม
อำเภอสว่างวีระวงศ์ครับ
คือโฉนดอยู่ในพื้นที่เดียวใช่ไหม
ใช่ครับ
เดี๋ยวผมจะสอบคนที่เข้าใจเรื่องดีที่สุดเห็นว่ามีสองท่านท่านที่ยืนด้วย ท่าน
ท่านนี้จะเป็นนักข่าวท้องถิ่น
อ๋อ
เขาตาม
ที่เขาไปตามเรื่องตั้งแต่เริ่มต้น
รู้เรื่องดี
เดี๋ยววันนี้ผมขออนุญาต
แอบเป็นสายลับฝั่งตรงข้ามมาหรือเปล่า
ผมนี่จะโดนเขายิงทิ้งเพราะเป็นการสายลับนี่แหละ
รู้เรื่องดีที่สุด
วันนี้ก็จะได้ช่วยคุ้มครองพยานได้
อย่างนั้นวันนี้ผมจะสอบ ต้นเรื่องไว้ก่อนนะครับ
แล้วถ้าคนไหน อยู่ในขั้นอันตรายจะถูกยิงเนี่ยคุ้มครองพยานให้ด้วย ไปไหนไม่ได้หรือมั้ง
คือเรื่องหนึ่งครับท่านเพราะว่าอดีตของนายประสิทธิ์เนี่ย มีประวัติการ ฆ่าคนตายชาวบ้านเลยกลัว ประวัติการใช่ไหม
หลบหนีคดีมาหมดอายุความ 20 ปี
โอ้โห
ก็เลยกลับมาอยู่บ้าน
หลบหนีคดีหมดอายุความมากลับมาเป็นผู้ใหญ่บ้าน
ใช่ใช่
ไปบ้านนายประสิทธิ์เลยนะDSI ไปเลยเขาบอก
นี่เขาเล่าให้ฟังนะชาวบ้านเล่าให้ฟัง
ฆ่าคนตาย
ไปกับบ่มีไปอยู่ดอกท่านเพราะว่ากลางวันมาเขาบ่ได้อยู่บ้าน กลางวันมาเขาบ่อยู่บ้านตำรวจไปเอิ้นเขาก็ยังบ่ออกมา
เวลาพูดพร้อมกันทุกคนแล้วผมจะได้ยินไหมเนี่ย
คุณยายว่าไง
ให้คุณแม่พูดคนเดียว
ไปก็บ่เห็นเขาหรอกเพราะว่าเขาบ่ได้อยู่บ้านกลางวันมาน่ะเขาบ่ได้อยู่ แม่นตำรวจไปเอิ้นเขาก็บ่ออกมา
เขาหลอกเขาอยู่บ้าน
ครับ
แต่เขาก็อยู่นั่นเลย
นะ
ได้
เมียเขา
เดี๋ยวเราไป
เมียก็ไม่ยอมออกมา
ไม่เป็นไรก็ไปให้เขาเห็นว่า เอาบ้างไว้แล้ว มันมีบ้างไป แต่งตัวไปให้พร้อมเลย ครับ
ก็รู้อยู่ค่ะ แต่ว่าเขาไม่ออกมา เขาก็ถ้านั่งเขาก็นั่งอยู่นั่นน่ะ นอนเขาก็นอนอยู่นั่นน่ะ ไปเรียกยังไงเขาก็ไม่เห็นออกมา
ก็เราก็เดี๋ยว
เรามีหมายเรียกให้ออกมา
เขาจะออกมาอยู่มาด่าพวกยายไง ทุกครั้งที่ไปเขาจะออกมาด่าเขาออกมาตำรวจไปสอบพื้นที่เขาก็ออกมาด่าตำรวจ
เอาด่าก็เอาหมาย
เรียกได้
หมายทำอะไรทุกอย่าง ก็อย่างนั้นผมฝาก ท่านรองอธิบดีนะทำหน้าที่แทนใครจะเป็นตัวแทนคอย รับผิดชอบสัก3 คนก็เอาชื่อไว้จะได้แจ้งบอก3 คนนี้ให้รู้หมด
นางนาตี
เบอร์โทรค่ะ
ก็เดี๋ยว
เดี๋ยวให้
เดี๋ยวมา
ท่านสอบ
นัดสอบปากคำเลยวันนี้เลยครับเดี๋ยวออกจากนี้ไปก็ไปสอบเลย
แล้ว มันใกล้เวลาหาเสียงด้วยนะ
ท่านต้องรีบทำเลยครับ ท่านต้องรีบทำเลยครับ
ถ้ารัฐมนตรีช่วยก็จะเอารัฐมนตรีคนเดียวนั่นแหละ
เดี๋ยวชาวบ้านช่วยเต็มที่ครับ
ชาวบ้านช่วยเต็มที่
ท่านดีใจกันเลยค่ะ
ของผมเร็วอยู่แล้ว เร็วด้วยตรงด้วย
ใจหายไปรอบนึงนะ
ร้องไห้
เขาร้องไห้รอบหนึ่งแล้วครับ
คุณยายนั้นที่นอนร้องไห้ทุกวันอ่ะ
ไห้แล้วเพราะว่า
ที่เห็นเฮียเข้าไปในพื้นที่น่ะ
ผมเนี่ยเป็นคนร้องไห้เก่งกว่าคุณยาย
เพราะว่าเกิดมาก็จะเกือบ100 ปีแล้วก็ไม่เคยเห็นแบบนี้
ไม่อยากร้องไห้หลายวัน ถ้าจะร้องวันเดียวรีบแก้จบ นะครับ
ใช่ครับ
ทำให้จบจะให้รางวัล อ้าวงั้นคุยกันต่อนะ
ท่านคะขอรบกวนถ่ายท่านหน่อยค่ะ ท่านจะมี62ครั้งแรก
มีแฟนหรือยังเนี่ย
ยังค่ะท่าน
เอาถ่ายได้ถ่ายได้ อยู่ด้วยกัน
ขอให้ช่วยหน่อยนะคุณท่าน
นะ
ท่านรัฐมนตรี
ครับ
ช่วยหน่อยนะคะ
ยายมาหน่อยยายหน่อยได้วิ่งปลื้มท่านมาใกล้ๆท่านหน่อย
ยายมานี่
ดูแลท่านมาดูแลถึงตัวเลยนะนี่ บอกข่าวนะ
นี่จับแขนด้วย
แน่ มาคุณลุง
จังหวัดอะไรนะ
อุบลราชธานีค่ะ
อำเภอ
สว่างวีระวงศ์
เดี๋ยวต้องไปหาเสียงแถวๆนั้นแหละ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวจะให้ชาวบ้านนี่ดูแลท่านเลยนะคะ สาวพามาจาก
เป็นเจ้าหน้าที่
เบอร์เดียวเลย
ไปทั้งอำเภอจังหวัดไม่ได้ความยุติธรรมหรือว่ามาเจอของจริงดีกว่า
เดี๋ยวหาเสียง
หาเสียงเดี๋ยวเราจะไปดูแลนะ
ไม่เป็นไร